โอ้โห รสชาติ บอกเลย ไม่ต้องปรุงนี่ครับทีเด็ดอีกอย่างหนึ่ง ใครกินน้ำใสหรือน้ำตกนี่ แนะนำให้ใส่พริกแบบนี้เนาะวันนี้มาเจอก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกอยู่ หน้าวัดหนองเกตน้อยเนาะ ตรงนี้ก็เป็นอำเภออะไรครับ
บางละมุงครับ
บางละมุง สั่งไปแล้วเป็นบะหมี่ต้มยำ ร้านนี้เขามี นี่ อันนี้เขาเรียกไข่อะไรนะ
ออนเซ็นครับ
ไข่ "ออนเซน" นี่ที่เด็ดเลย
หมูเด้งทำเอง
หมูเด้งทำเองด้วย
ครับ
เวลาลูกปิงปองหายเนี่ยสามารถเอาไปใช้แทนลูกปิงปองได้เลยนะ <laughs> ว่าไป <laughs> ออกขายกี่โมงครับเนี่ย
ออกเก้าโมงครับ
เก้าโมงออกขายได้แล้ว
ครับผม
ไปเก็บร้านกี่โมง
ประมาณ ปกติถ้าเกิดปิดก็อยู่ไม่เกินบ่ายสามโมงกว่า
บ่ายสามนะ
แต่ปกติถ้าเกิดมันหมดมันก็หมดก่อนครับ
แล้วแต่ของจะหมดค่ะพี่
ราคาเริ่มต้นยังไงครับเนี่ย
เริ่มต้นธรรมดาสี่สิบบาทครับ
ธรรมดาสี่สิบแล้วอย่างต้มยำแบบนี้
ต้มยำก็สี่สิบบาทครับ
สี่สิบเหมือนกัน
ครับผมถ้าเกิดพิเศษห้าสิบ
อ๋อ โหน่ากินมาก อีกทีครับชามนี้เท่าไหร่
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทค่ะ
นี่คือห้าสิบบาทนะครับ
ไม่รวมไข่
ใส่ไข่อีกสิบบาทครับ
ใส่ไข่อีกสิบบาทเป็นหกสิบบาท
ใส่ไข่ "ออนเซน" อีกสิบบาท
เอาก๋วยเตี๋ยวน้ำด้วยนะ
โอ้โหนี่เลยนี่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 ทีเด็ด
เกี๊ยวนี่ฟรี
เกี๊ยวฟรี
ทำเองพี่
กากหมูสิบบาท
ห้าสิบบาท
อย่างนี้ห้าสิบบาท อืม กากหมูกรอบมาก ต้องกินในรสแบบนี้นะครับถึงจะได้ละได้อารมณ์ อืม นี่ไข่ "ออนเซน" คือที่เด็ด อืม
เด็กน้อยกินด้วย